ก็เปิดศูนย์การเรียนรู้สตองจิตพอเพียงต้านทุจริตครับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระแก้วครับก็ให้เยาวชนและก็ชมรมสตองในจังหวัดสระแก้ว เข้าใจแล้วก็รู้วิธีการป้องกันเตรียมการรับมือเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันนะครับในส่วนหนึ่งก็จะมีเยาวชนที่เขาเข้ามาร่วมในกิจกรรม ชมรมกิจกรรมสตองต่อต้านทุจริตนะฮะจะเป็นการเสริมสร้างให้เยาวชนเข้าใจตระหนักรู้ในส่วนของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับและก็ส่วนที่2ก็จะเป็นชมรม เป็นกลุ่มชาวบ้านที่จะเข้ามาตระหนักรู้เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคม ดิฉันนางสาววิลาวันขันโท วันนี้มาเสนอศูนย์เรียนรู้สตองจิตพอเพียงต้านทุจริตค่ะ คือการผิดระเบียบสังคม หรือการผิดกฎของโรงเรียนนะคะ เป็นการลอกข้อสอบของนักเรียน ถ้า นักเรียนทุกคนถูกปลูกฝังหรือการทำอย่างนี้ มันจะส่งผลให้ต่อถึงอนาคตค่ะ ส่วนอันนี้คือการให้คะแนนให้เงินในการลงคะแนนเสียง มีผลต่อการไม่ซื่อตรงต่อคะแนน แล้วก็ได้ผู้นำที่ มีการทุจริตเกิดขึ้นค่ะ ส่วนอันนี้คือการติดสินบนเจ้าพนักงาน ต่อให้เราทำผิดแค่ไหน ถ้าเรามีเงินเราก็ยังเป็นบุคคลที่ทำผิดและลอยนวลได้ค่ะ อันนี้การทุจริตหรือการยักยอกเงินการทำถนนทำให้ถนนแตกหักเสื่อม สภาพได้โดยเร็ว แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนสิ่งนี้คือทำให้เห็นว่าในปัจจุบันเงินมีค่ามากกว่าความเป็นมนุษยธรรม เมื่อเรามีเงินมากเท่าไหร่ เราก็จะทำทุกๆอย่างได้มากกว่าค่ะ ส่วนสิ่งนี้คือการติดสินบนเช่นกันค่ะ แต่เป็นการติดสินบนเพื่อให้เราได้เป็นพนักงานมากกว่า ส่งผลให้เกิดการได้พนักงานที่ไม่มีคุณภาพตามที่บริษัท ได้ตั้งคุณสมบัติไว้
สวัสดีค่ะ นางสาวเฉลิมพรพงไทยค่ะ ตัวอย่างการทุจริตก็คืออย่างการติดสินบนเจ้าหน้าที่ค่ะ อย่างเวลาเราเห็น ด่านตรวจอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ยื่นเงินให้เจ้าหน้าที่ก็ทำการถ่ายรูปภาพหรือ ถ่ายรูปภาพไว้และนำไปแจ้งที่เว็บปปช.อะไรพวกนี้ค่ะ
ในปัจจุบันนะคะมีการทุจริตหรือการผิดระเบียบสังคมมากมายในปัจจุบัน โดยประเทศไทยเราในปัจจุบันนะคะมีการเสียงบประมาณในส่วนที่จำเป็นต่อ ประเทศเรามากๆ แต่กลับเสียไปโดยบุคคลคอร์รัปชันหรือบุคคลที่นำเงินไปเพื่อใช้กับตัวเอง เราอยากฝากถึงบุคคลที่ทำสิ่งนั้นขอให้นึกถึงเด็กรุ่นใหม่สังคมปัจจุบันแล้วก็สภาพแวดล้อมปัจจุบันนะคะเพราะว่าส่งผลเสียมากมายต่อประชาชนและยังเป็น ตัวอย่างที่ไม่ดีต่อคนรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตและไปพัฒนาประเทศต่อ เป็นการปลูกฝังสิ่งที่ไม่ดีต่อคนไทยในประเทศและคนรุ่นหลังด้วยค่ะ Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต